คนเดียวล้วนๆเลยพี่น้องเอ้ยสาวติ๊กก็อยากมาช่วยแต่ว่าสาวลีว่าบ่ต้องมา อ่าเบิ่งลูกเนาะ สาวลีเข้าใจเด้เพราะสาวลีเคยเป็น อ่าแม่เลี้ยงลูกเนาะ คุณเข้าใจ เอ้ย เอ้าอันนี้เป็นคุ้มยังวะ อันนี้เป็นคุ้มยัง เออ ไม่เขาขุดเนาะ
ไม่
สาวลีพี่น้องเอ้ยฟันให้ เนาะ คักไว้พี่น้องเอ้ย โอ้ยน้องดูมันอีหลีพี่น้อง ขอบใจ เอฟ ซี ผู้มีน้ำใจ แบ่งปัน เหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างรายการนี้มา ช่วยเหลือคนทุกข์คนจนหรือคนด้อยกว่า ด้วยแห่งศรัทธา บุญนำพาได้มาร่วมทาง สบายดีท่านผู้ชมเนาะสบายดีอ่า เอฟ ซี ของบ่าวบุญนำเมื่อสู่คู่สู่คนกันเลยเนาะ ซึ่งว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่บ่าวบุญนำจะอ่า ให้ทุกคนได้ไปเบิ่งอ่าเซาลี่เนาะอ่าเซาลี่ทางสวน แล้วก็อยู่ในมือของบ่าวบุญนำนี่ก็คือ อ่า เป็นเจียเจีย เอ ซี ที่บ่าวบุญนำจะได้อ่าแต้มอ่าโครงห้าง อ่าแล้วก็พากันไปสำรวจเบิ่งว่าจะปลูกเฮือนบ่อนใดแล้วก็ลักษณะใดเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้พี่น้องข่าวดีเนาะบอกกับคลิปนี้เลย ถือว่า อ่าทางศูนย์กลางเนาะทางภาครัฐ แล้วก็ทางแขวงพี่น้องเนาะทางอ่า จังหวัดพี่น้องเอ้ยได้โทรประสานหาบ่าวบุญนำอ่าในแล้วก็ มอบ อ่าหน้าที่ให้บ่าวบุญนำเป็นคนที่อ่าออกอ่าแบบเฮือน แล้วก็สร้างโครงร่างถือว่าเฮือนหลังนึงจะหมดอ่างบประมาณเท่าใด ตอนนี้บ่าวบุญนำจะได้อ่าเฮ็ดเป็นอ่าสำเนาเนาะเป็นอ่ารูปแต้มแล้วก็คิดไล่ว่าจะเฮือนหลังนึงจะได้ใช้ไม้อ่ากี่ตัวและตัวนึงราคาเท่าใดใช้สังกะสีเท่าใด แล้วก็ทุกอย่างจะออกมาแบบใดอ่าภาครัฐเพิ่นได้มอบให้บ่าวบุญนำโดยตรงเลยตอนนี้เนาะฉะนั้นบ่าวบุญนำก็ภูมิใจที่ได้รับหน้าที่นี้อ่าแล้วก็จะเฮ็ดให้ดีที่สุดเนาะนี่พี่น้อง บ่าวบุญนำเกียมอ่าบิ๊กเกียมปึ้มเกียมไม้บรรทัดอ่าเป็นที่เรียบร้อยเกียมจะอ่าวาดแต้มแต่ว่าตอนนี้เราก็จะไปสำรวจเบิ่ง อ่าอยู่ที่พุ่นแหละ แล้วก็จะสำรวจเบิ่งเราไปเบิ่งเสาหลีก่อนพี่น้องตอนนี้เพิ่นอ่าทางสวนเนาะไปตอนนี้อ่าเพิ่นอยากเฮ็ดสวนมันสำปะหลังบ่าวบุญนำก็โอเค วางเวียกไว้ให้เพิ่นจัดการเพิ่นก็จัดการอ่าตามที่บ่าวบุญนำได้แนะนำพี่น้องเอ้ยเนาะไปไปเบิ่งน้องสาวเพิ่นพี่น้องเอ้ย นี่ตอนนี้กาอยู่นี่แหละพี่น้องเนาะหลังจากบ่าวมานำได้ออกมาในอันนี้ก็คือเงินของพี่น้องพอต้องเหลืองเนาะนี่อ่าไปไปเบิ่งเซาลีกันนี่พี่น้องเอ้ยดูมันดูมันขยันเพียรอ่าน้องสาวนี่ก็ถือว่าสุดยอดเป็นที่พึ่งได้เนาะและพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่าวนำจะยืดกองขึ้นให้เบิ่งเนาะนี่พี่น้องเอ้ยเนาะนี่นะสีมือของซาวลี่ล้วนๆเลยเนาะคนเดียวล้วนๆเลยพี่น้องเอ้ยสาวติ๊กก็อยากมาช่วยแต่ว่าสาวลี่ว่าบ่ต้องมาอ่าเบิ่งลูกเนาะสาวลี่เข้าใจเด้เพราะสาวลี่เคยเป็นอ่าแม่เลี้ยงลูกเนาะคุณเข้าใจพี่น้องเอ้ยโอ้สาวลี่โอ้โหเอ้ยเอ้าอันนี้เป็นคุ้มยังวะ
ฮะ
อันนี้เป็นคุ้มยัง
จ้ะ
เออไม่เขาขุดเนาะ
ไม่
ฮะสอรี่พี่น้องเอ้ยฟันให้เนาะคักไว้พี่น้องเอ้ยโอ้ยน้องดูมันอีหลีพี่น้องเนาะให้คนเดียวไปคนเดียวเนาะพุ่นเราสำรวจกันเบิ่งแห้งจูดแล้วกันมันเอามันสับปะหลังมาเสียบพี่น้องโน่นนี่ขึ้นไปหมดเลยเนาะสีมือเสาลีทางนั้นน้องทางผู้เดียวเลยเนอะ
เออทางเดียวเนี่ยไอ้
เก่งเก่งน้องเก่งเก่งสมเสยน้องเอ้ยเก่งไรเก่งไร
พูดแล้วไอ้นางอันนี้กลางนี้น้อยนึง
เออทางขึ้นนี้ไปแล้วก็
ทางตัวนี้ชอดบันเทิงหันชอดชอดก็แล้วแหละ
เออแล้วแล้วเนาะ
แรงก็แล้วแหละ
อ่าขอเฮ็ดค่อยไปเนาะบ่ท่าฟ้าวเด้อ
โอ้ย
เบิ่งตีนเบิ่งมือได้ยันเจ็บยันปวดน้องเอ้ยอืมดีใจพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไอ้จะลงไปเบิ่งบอลตั้งเฮือนก่อนเด้อ
เลย
อ่าลงไปเบิ่งบอลตั้งเฮือนอยู่ลู่มันก่อนเนาะ อ่า แล้วไอ้สิได้เมื่อก่อนเด้อน้อง
นะ
แล้วมื้ออื่นไอ้สิมาตึมเด้อ
เลย
อ่าสู้ๆน้องเอ้ยเก่งๆคนงามของไอ้บุญนำเนาะ คนสู้ซนพี่น้องเอ้ย เออโธ่ ดูมันอีหลี
ไอ้คอยย่างเด้อเด้อยันไม่ไม่เหี้ย
โดยโดย โอ้ยเพิ่นเป็นห่วงบ่าวบุญนำว่ะไอ้ค่อยย่างได้เด้อยันไม่เฮียเสียบว่าซั่นว่า อืม เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เก่งอีหลี นั่นๆเด้อน้องเด้อ ให้เมื่อก่อน ที่เราทำสมนะโอ้ย ลูกดีใจน้ำน้องเพิ่น คือว่า แห้งแล้วก็สิจูดพี่น้องเอ้ยบ่เกินอาทิตย์นึงก็จูดได้แล้วนี่ เนาะ มันน่าแล้วแหละมันพอเป็นเฮิม แต่ปีกายนี่ล่ะ น้องลี่ อันก็กล้วยตัวนั้นปั๊มเลยเด้อ เด้น้องน้องน้องจ้องไว้ซ่องต้นหนาอยู่นะเด้อ ตำเอาเลยบ่เป็นนั่นดอกมันเป็นกล้วยป้าเนาะมันบ่ แล้วเอาแต่ปีนไปกินเด้อ โอ้ยอันใดก็โดยโดยโดยพี่น้อง น้องสาวนี่ก็ เนาะ ต่อไปบ่าวนำเทศทางเรียบลุ่มๆแคมห้วย เป็นอาลัดขึ้นมาพี่พี่น้องหลังจากอ่า อ่าเป็นบ้านเป็นเมืองเนาะเพราะว่าจะเส้นทางเส้นนี้จะได้ตัดออก เพราะว่าจะบ่ให้มีการเที่ยวเพราะว่าเฮือนของซอรี่ก็จะได้มาแล้วเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ หนทางมาทางมาแล้วพี่น้องเอ้ย ดุมันเอาแท้เอาว่าโอ้ย เมื่อก่อน เขาเจ้าเล่ร่อนบ่ฮู้ อ่าบ่มีผู้ใดพาเฮ็ดพาสร้างพี่น้องเอ้ย มาปีนี้บ่าวบุญนำก็ พาเฮ็ดพาสร้างเพิ่นก็ฮู้จักว่าเฮ็ดแล้วก็ได้กินอีหลีพี่น้องเอ้ย จึงพากันเฮ็ดพี่น้องเอ้ยโอ้ยดีใจหลายพี่น้องภูมิใจ เนาะ ภูมิใจเดี๋ยวนี้ความหมายของซอรี่ก็คือบ่อยากให้บ่าวบุญนำต้องได้อ่าเฮ็ดนำเด้ เพราะว่าเพิ่นเป็นห่วงเพิ่นอีดูตนอายบุญนำเพิ่นว่า เนาะแต่ว่าบ่าวบ่าวบุญนำก็จะอ่าบ่บางแล้วแหละพี่น้องปีนี้นะเนาะบ่บางหลายแล้ว อ่าเขาเจ้าเฮ็ดเป็นหมดแล้วเด้ คือปีกายนี่ตายแท้พี่น้องเฮ็ดได้ก็หักนั่งเบิ่งนั่งเฮียน ปีนี้ก็ถือว่าโอเคเนาะนี่จะพาลงไปลุ่มให้แหละพี่น้องเอ้ย เนาะไปลุ่มไป เราไปเบิ่งบ่อนที่สำรวจที่จะปลูกเฮือน มีอยู่สามจุดพี่น้อง วันที่จะปลูกเนาะ นี่ แล้วก็ไปแต้มวาดภาพนำกัน ว่ามันจะออกมารูปทรงแบบใด แม่เฒ่าแพทย์ก็มาทางได้พี่น้องเลยเนาะเอ้ย อดทนเด้อแม่เฒ่าแพทย์ ต้องมีจักมือแม่เฒ่าแพทย์ต้องมาอยู่นำบ่าวบุญนำ คือกับทุกๆคนเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังซอกตัวตน และก็ความ อ่าแน่ชัดเนาะ ตอนนี้ เชื่อว่ามีจักวันเพิ่นจะเข้าใจ ในสิ่งที่บ่าวบุญนำเฮ็ดคือกับหลายๆคนเนาะ ก็คือกับหลายๆผู้เฒ่าผู้แก่ คือทุกๆคนที่เข้าใจในบ่าวบุญนำสร้างเนาะ อันนี้ลงลุ่มพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ โอ้ย นี่พี่น้อง ตัวนี้น่าจะได้ปลอมเนาะ ปลอมแล้วก็เอามาเฮ็ดอ่า เป็นไหมโอ้เฮ็ดหยังก็บ่ได้เลยพี่น้องมันไฟไหม้ทางกลางแล้ว มีแต่ยันทางเอาไว้โต๊ะเฮ็ดตั้งอิหยังก็ได้เนาะ ถ้าบ่ปลอมก็ยันเสี่ยง เสี่ยงที่ว่า มาปลูกเฮือนนี่เด้อพี่น้องเนาะ นี่ อันนี้ก็จะได้ฮื้อได้ อ่าอนามัยได้จูดจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย อยู่นี่ก็จะเป็นลังนึง ลังนี้น่าจะเป็นบอนที่ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวบุญนำจะโอ้เนี่ยฟืนก็ไล่ได้พี่น้องเอ้ย บ่าวบุญนำจะให้อ่าพ่อบุญไทย หนึ่งพ่อบุญไทย สองพ่อคิง ครอบครัวพ่อคิง แล้วก็สามก็คือจุมยุมยะเนาะก็จะเป็นเบาคูณเบาเอกเบาวาดพี่น้องเนาะ ให้ให้เพิ่นอยู่นี่บ่าวคำน้อยสินะบัดเพิ่นมาเนี่ยเขาใช้เป็นยาวเลยพี่น้องหูหางยาวเนาะ ยาวแล้วก็ เฮ็ดเป็นห้องไผห้องมัน อ่าเพิ่นอยู่ห้องไผห้องมันเลย อ่าแท้จริงก็ อ่าทดลองเนาะแต่ว่าอยากให้เป็นร่างเป็นร่างแหละแต่ ลองเบิ่งตัวจริงพี่น้องเอ้ย เบิ่งตัวจริงเนาะ หรือว่าเฮ็ดเป็นร่างเลยบ่เขตนี้นี่ อ่าให้เป็นร่าง อ่าเอาโอเคเอาเป็นร่างเป็นร่างเนาะ เบิ่งเอาเป็นร่าง อ่าจะอยู่พุ่นอยู่พี่เฮ็ดเป็นเลื่อนให้เขาเขาก็จะเลือกเอาเนาะ อ่าจะมี อ่าคันว่าเป็นร่างนี่เอาเอาร่างร่างเดียวซ้ำกับอัน อ่าเสาหลีเลยเนาะสามคูณสี่ อ่าลักษณะนี้ จะมีร่างพ่อบุญไทยสามคูณสี่ อ่าร่าง อ่าพ่อคิงสามคูณสี่ แล้วก็ร่างบ่าวาด อ่าน้อยลงบัดนี้ แล้วก็ร่างของ อ่า บ่าวคูณบ่าวเอกเนาะโอเคนับเอาเอาเป็นล่างพี่น้องเพื่อบ่ให้เขาเจ้าผิดกันเนาะเป็นล่างเราก็ค่อยเบิ่งค่อยคุมค่อยเบิ่งค่อยแย่งเขาเจ้าเนาะต่อไปสมมุติว่าเป็นล่างสีเขตนี้นี่จะอ่าเนาะสิส่วนอ่าพอเท่าจันพอเท่ามีหันแม่เท่ามีหันก็จะเอาอยู่นำเบานูนเนาะเบานูนอ่าเริ่มอ่าสมมุติหนึ่งลังหันอ่าสองหลังมานี้เรียนกันมานี้อ่าสามสี่ก็จะโอเคแล้วแหละเนาะท่านผู้ชมเนาะก็น่าจะได้แล้วล่ะลองมาตัวจริงจะได้ฮื้อได้ฟันออกหมดได้เนี่ยพี่น้องเลยเนาะจะได้พาเขาเจ้ามาอนามัยบาดนี่หลังจากเซาลีอ่าทางให้แล้วแล้วก็จะได้พากันมาอ่ามาอนามัยพี่น้องเลยทั่วบนนี้ก็จะกกอันนี้ก็หมกไฟที่นี่จงไว้เนาะจะตั้งนี้หนึ่งหลังสองหลังอ๋อได้แต่สองหลังบ่นี่นะจังไดเนาะบ้านนี้ก็สิแม่นเอาสองหลังนี้ก่อนเนาะเขตนี้นี่เบิ่งอ่าพ่อบุญไถอยู่นี่พ่อคิงอยู่นี่อืมอืมอืมเพราะว่าเดี๋ยวบ่าวบุญนำไปขออนุญาตคิดคิดคิดเติมหน่อยนึงก่อนเนาะตอนนี้ไปลงไปลงก่อนไปเบิ่งอยู่ทางนี้ก่อนเนาะเพราะว่าภาครัฐกันเทิงได้มอบหมายให้บ่าวบุญนำเป็นคนที่จัดการทุกอย่างแล้วก็คือว่าต้องให้สำเร็จพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ดีใจพี่น้องที่เพิ่นได้มอบหมายเป็นทางการเนาะให้บ่าวบุญนำเป็นคนออกแบบออกแผนหรือว่าเนาะเขตนี้ถ้าฟันออกหมดก็ก็หักได้บนปกงานแต่ว่าบอกตัวจริงบางเทื่อเขาอาจจะเป็นไปได้บางเทื่ออาจจะฟันหมดเนาะเทื่อก็อาจจะเบิ่งตัวจริง คักได้ยีลุมพี่น้อง บ่อนใส่น้ำใส่ในสะดวกสบายพี่น้องเอ้ย นี่ จังซี่แหละ อ่าจะได้ฟันหมดแท้โอ บ่ได้จงแล้วนี่เนาะจงแต่ฝากคนละฝากห้วยกันเอาบ่ ตัวจริงเนาะ ตอนนาทีทองมาฮอดมาถึงพี่น้องเอ้ยก็จะ ต้องได้ เฮ็ดมันแน่นอนที่สุดเนาะ อ่ะเรามาตัวจริง อันนี้มานี่ แค่นี้ก็ปลุกได้นะแต่ว่ามันหักหกพี่น้องเอ้ย อืมอันนี้มันเส้นทางขึ้นไป งานเสาหลีเนาะ โอ้ยคิดเห็นบอนแม่เฒ่าเพชรรับพาพี่น้องเอ้ย มีจากมือเนาะแม่คงจะมาอยู่น้ำลูก นี่อันนี้ก็ต้นมะไฟพี่น้องเอ้ย จงไว้ แล้วก็มาฮอดบนนี้โอ้ย สถานที่นี่ก็บ่กว้างให้ได้เนาะ อืมมาฮอดนี้ นี่ก็เบิ่งจากแมต สมมุติว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อืม ได้ประมาณสิบ สาม ก็ถือว่า สิบปลายเมตรเนาะ คิดเป็นหลังเดียวบ่ส่วนเสาลีแน่นอนแล้วเสาลีหันเนาะ เสาลีนี่ ทีนี้จะเป็นเฮือนบ่าวนูน ยาวอยู่นี่เลย อ่า ฮะ จังได๋ก็ค่อย ค่อยเบิ่ง นำกันไปตึมเนาะเดี๋ยวบ่าวนำจะเอามาหาคิดไล่แบบแผนว่าจะถือประมาณเท่าใด อ่าแต่ละหลังเท่าใด เนาะ นี่ ท่านผู้ชมเอ้ย นี่เป็นบนเฮือนของเสาหลีเนาะ เอาถือว่าสบายดีเนาะท่านผู้ชมเนาะถือว่าอ่าต่อจากที่บ่าวบุญนำได้อ่าอ่าอยู่ที่หมู่บ้านเผ่าตองเหลืองก็คืออยู่บ้านของเสาหลีเนาะซึ่งว่าตอนนี้บ่าวบุญนำก็ได้อ่าเขียนอ่าเป็นแบบเนาะส่งขึ้นไปทางแขวงหรือว่าส่งขึ้นไปทางอ่าเพิ่นเอิ้นว่าจังหวัดเนาะอ่าพี่น้องฝั่งไทยเขาเอิ้นว่าจังหวัดอยู่ทางลาวเขาเอิ้นว่าแขวงพี่น้องส่งขึ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะซึ่งบ่าวบุญนำจะเอาอ่าแบบที่อ่าบ่าวบุญนำได้สร้างออกมาให้ทุกคนได้เบิ่งทางหน้าจอคือณตอนนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะก็คืออันนี้ก็เป็นเฮือนของอ่าอ่าเริ่มเริ่มต้นเฮือนของอ่าเซาลีก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่าอันนี้เป็นเฮือนของเซาลีพี่น้องเอ้ยอ่าถึงว่ามีความกว้างก็อ่าประมาณอ่าทวิตบ่าวบุญนำก็จะว่าจะเป็นประมาณสามคูณสี่เนาะแต่ว่าทางแขวงเพิ่นก็ว่าอ่าอยากให้ได้กว้างกว่านั้นก็ก็ขยายขึ้นเนาะแต่ว่าหลักๆแล้วบ่าวบุญนำได้ส่งคือดังตัวอย่างที่บ่าวบุญนำได้อ่าเอาขึ้นทางหน้าจอนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะถือว่าอันนี้เป็นเฮือนของเซาลีพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วต่อมาพี่น้องเอ้ยต่อมาก็เป็นเฮือนของบ่าวคูนอ๋อบ่าวนูนพี่น้องเนาะเป็นเฮือนของบ่าวนูนซึ่งจะกว้างกว่าหมู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าจะมีอ่าบ่าวนูนสาวติ๊กบุญรอดแม่เฒ่ามีแล้วก็พ่อเฒ่าจันเนาะอ่าดังที่บ่าวบุญนำได้ขึ้นหน้าจอนะตอนนี้อันนี้ก็จะยาวได้พี่น้องก็อ่าประมาณอ่าประมาณเท่าใดวะประมาณเก้าคูณสิบสองเมตรหรือว่าสิบเอ็ดเมตรพี่น้องเอ้ยอ่าหก หกคูณเนาะอ่าบ่าวบุญนำก็เริ่มหน้าเริ่มหลังเลยพี่น้องอ่าหกคูณอ่าสำสำคัญหลักๆก็ขึ้นกับมือที่เฮาลงมาปฏิบัติเนาะอ่าทางแขวงเพิ่นลงมาปฏิบัติว่าจะเอาขนาดส่ำใดอ่าแล้วก็ค่อยว่ากันแต่รูปร่างในบ่าวบุญนำจะเอาแบบนี้อ่ามันเป็นแบบนี้อ่าแล้วก็ต่อมาพี่น้องเป็นเฮือนของพ่อบุญไทยพี่น้องเนาะซึ่งมีขนาดของอ่าอ่าเฮือนพ่อบุญไทยนั้นก็ซ้ำกับเฮือนของเซาลีพี่น้องเอ้ยเนาะเอาขนาดเดียวกันเพราะว่าจะมีอ่าพ่อบุญไทยมีอ่าแม่นกใหญ่มีอ่าน้องมุกเนาะอ่าสามคนพี่น้องเอ้ยก็คืออ่ารูปร่างลักษณะเดียวกันเนาะแต่ว่าใกล้เคียงกันพอครอบครัวน้อยใหญ่กว่าหมู่ก็จะมีแต่บ่าวนูนดังที่บ่าวบุญนำได้ขึ้นในเมื่อกี้เนาะต่อมาพี่น้องเป็นบ้านของอ่าพ่อคิงเนาะก็คือพ่อแม่ของสาวติ๊กพี่น้องจะมีพ่อคิงแล้วก็แม่อ่า แม่มิตรเนาะอ่าก็เอาขนาดเดียวอ่าซ้ำกับอ่าเซาลีพอบุญไทยเนาะท่านผู้ชมเนาะก็ถือว่ารูปร่างลักษณะก็เป็นอันเดียวกันพี่น้องดังที่อ่าบ่าวบุญนำได้ขึ้นในจอให้เบิ่งเนาะแล้วก็อ่า อ่ารวมแล้วเมื่อกี้มีหนึ่งซาลีสองบาวนูนสามอ่าพอคิงสี่อ่าพอบุญไทยห้าพี่น้องเอ้ยหลังที่ห้านั้นก็เป็นหลังของอ่ารวมตัวเนาะจะมีราชาแห่งความขี้คร้านก็คือบาวาดอ่ามีอ่าบาวคูนเนาะมีบาวเอกเนาะอภัพฮักตลอดอ่าทางอ่าชีวิตเพิ่นเกิดมาบ่เคยพบความฮักพี่น้องเอ้ยอ่าก็จะมาร่วมตัวกันอยู่ณที่นี้แล้วก็บ่าวคำน้อยอีกพี่น้องเนาะเพราะว่าเขาเจ้าเป็นอ่าครอบครัวที่อ่าบ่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 มีลูกบ่มีเมียนะพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็อยู่ส่วนตัวแล้วก็ฉะนั้นก็จะให้เขาอยู่เป็นของตัวเองอ่าก็คือว่าเขาเจ้าก็เคลื่อนมาคันผู้ใดมาก็จะพังหันและบรรดายูทูบเบอร์ที่อ่าเที่ยวไปเที่ยวมาก็จะได้มานอนอยู่เฮือนหลังนี้ด้วยพี่น้องเนาะอ่าซึ่งรวมอยู่ประมาณห้าหลังพี่น้องเอ้ยแล้วก็ห้องน้ำสามห้องพี่น้องเนาะซึ่งการปลูกนั้นก็อ่าจะเน้นอ่าเสาเปตงพี่น้องเอ้ยเสาเปตงเนาะเสาเปตงแล้วก็อ่ามีอ่ามุงสังกะสีเนาะแล้วก็แอมด้วยฝ้าไม้เหี้ยแล้วก็ปูแผ่นอ่าปูพื้นด้วยไม้แป้นพี่น้องเอ้ยอ่าแต่ก็บ่แน่บางเทื่อเซาลี่เป็นอ่าเป็นคนที่ขยันแล้วก็บ่าวบุญนำจะเร่งเร่งรัดไว้ที่สุดคันว่าอ่าถ้าว่าเพิ่นได้ลงมาซาบ่าวบุญนำก็จะอ่ารวมตัวกับทีมงานแล้วก็ เอฟ ซี ตั้งให้เซาลีก่อนก็อาจจะเป็นไปได้เนาะพี่น้องรอเบิ่งตอนต่อไปเพราะว่าอ่าเสาที่บ่าวบุญนำเอามานั้นก็สามต้นยังเหลืออีกอ่าหกต้นก็จะเกิดเป็นหลังเฮือนฉะนั้นบางเทื่อก็อาจจะอ่าจะขอปลุกให้เซาลีก่อนเพราะว่าเพิ่นมีความขยันหลายพี่น้องเนาะตอนนี้อ่าเพิ่นเฮ็ดให้ปลูกมันต้นเพิ่นมีทุกอย่างแต่ว่าเพิ่นอยากได้เฮือนพี่น้องอยากเมียนเครื่องอ่าอยากเมียนเครื่องอยากอ่าอ่าอยู่เป็นส่วนตัวผู้เดียวนะท่านผู้ชมเนาะถ้าว่าเป็นจังไดก็ฝากฟังตอนต่อไปเนาะอ่าถือว่าแน่แน่นอนแหละพี่น้องเอ้ยเซาลีกับบางเทื่อกับทีมงานของพวกเฮานี่แล้วก็ร่วมตัวกับ เอฟ ซี เนาะจะได้ช่วยกันอ่าว่องไวพี่น้องเอ้ยแต่ว่าหลักๆอันอื่นก็มาที่หลังก่อนก็ก็บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าอ่าอาศัยเซาลีเป็นตัวที่อ่าพัฒนาเป็นตัวที่อ่ายืนยงที่สุดในตอนนี้พี่น้องเอ้ยก็ถือว่าดีอกดีใจนำทางน้องสาวลีเพิ่นเข้าใจแผนพัฒนาของบ่าวบุญนำที่อ่าสร้างและก็อ่าอยากให้อ่าน้องเพิ่นได้หลุดพ้นจากความทุกข์ยากเนาะท่านผู้ชมเนาะอ้าวก็ถือว่าคลิปนี้เนาะบ่าวบุญนำเองก็จะขออำลาทุกท่านไปเพียงส่ำนี้แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปและเรื่องราวต่อไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้บ่าวบุญนำขอกล่าวคำว่าสบายดีขอบใจ เอฟ ซี ผู้มีน้ำใจแบ่งปันเหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างรายการนี้มาช่วยเหลือคนทุกข์คนจนหรือคนด้อยกว่าด้วยแห่งศรัทธาบุญนำพาได้มาร่วมทาง